Hello, welcome to English Language Online class. สวัสดีค่ะนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะเหมือนเดิมนะคะ I will you prepare book or notebook ก็คือเตรียมหนังสือของนักเรียนเลยนะคะ Let's go three ชั้นป สาม นะคะ And open your book or student book on page eight เปิดหน้าที่ แปด ใน student book นะคะ อ่ะ today we learn about at school but words ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ คือที่โรงเรียน at school คือที่โรงเรียน ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์อ่า word การแปดคำนะคะ อยู่หน้าที่ แปด เลย นักเรียนสามารถดูตามไปได้เลยนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูจะมีให้นักเรียนฟังคำตามคำแล้วก็นักเรียนพูดตามไปได้เลยนะคะ
Page eight. Let's learn more. A. Learn the words. Number one.
Magnets.
Number two.
Scissors.
Number three.
Calculators.
Number four.
Colored pencils.
Number five.
Rubber bands.
Number six.
Push pins.
Number seven.
Paintbrushes.
Number eight.
Staplers.
One more time.
Page eight. Let's learn more. A. Learn the words. Number one.
Magnets.
Number two.
Scissors.
Number three.
Calculators.
Number four.
Colored pencils.
Number five.
Rubber bands.
Number six.
Push pins.
Number seven.
Paintbrushes.
Number eight.
Staplers.
อ่าอันนี้ก็คือคำศัพท์ที่เราจะเรียนกันนะคะอ่ะมาดูทีละคำอ่ะคำแรกอะไรคะ ดูจากภาพแล้วก็คือ magnet M A G N A T magnet เติม S เพราะว่ามันมีสองตัวขึ้นไปนั่นเองนะคะ ก็คือ magnet แปลว่าอะไรคะ แม่เหล็กนะคะ and the next อ่าอันนี้ ก็คืออะไรคะ เป็นรูป อ่า scissors ก็คือกรรไกร กรรไกรนะคะ And the next อันนี้อะไรคะ Calculators calculators เครื่องคิดเลข C A L C U L A T O R S เติม S เพราะว่าเครื่องคิดเลขอันนี้ก็คือ มีสองชิ้นขึ้นไปนั่นเองนะคะ สังเกตเลยว่าคำศัพท์วันนี้จะเติม S ก็คือเป็นคำนามพหูพจน์หมดเลยนะคะ เครื่องคิดเลขโอเคต่อไป อะไรคะ Colored pencils C O L O R E D colored อ่ะมันจะมีเสียงเดอะนิดนึงนะคะ ต่อด้วย P E N C I L S pencil colored pencil ดินสอสี อันนี้อะไรคะ อันนี้ก็คือ rubber bands R U B B E R rubber B A N D S rubber bands ก็คือยางรัดนะคะ push pins P U S H push P I N S pin push pin ก็คือเข็มหมุดนะคะ เข็มหมุดที่เราเหมือนเราไว้ปักตรงเป็นกระดานก็ได้นะคะ โอเค the next อันนี้อะไรคะ paint brushes P A I N T paint B R U S H E S brushes paint brushes แปรงแปรงทาสีนั่นเองนะคะ And the last is อะไรคะ staplers S T A P L E R S stapler ก็คือที่เย็บกระดาษหรือที่นักเรียนรู้จักกันในแม็กนั่นเองนะคะ วันนี้เราเรียนแค่ words ก็คือเรียนแค่คำศัพท์ที่มีในหนังสือแปดคำ ซึ่งครั้งหน้านะคะ คุณครูจะสอนให้เอาคำศัพท์แปดคำนี้ มาฝึกสร้างประโยคนะคะเรียนคำศัพท์ไปแล้วลองมาทำแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆนะคะ ยังไงก็เมื่อกี้คุณครูสอนไปแปดคำแล้วก็บอกความหมายไปแล้วด้วย โดยให้นักเรียนนะคะ เลือกคำศัพท์ข้างหลังตรงนี้ลงมาเติมให้ตรงภาพอ่ะ calculators เครื่องคิดเลขคืออันไหน scissors กรรไกร colors pencils rubber band color pencil คือดินสอสี rubber bands ทางที่รัดใช่ไหมคะ ต่อไป magnets แม่เหล็ก push pin เข็มหมุด paint brushes แปรงทาสี and stapler ที่เย็บกระดาษนะคะนำลงไปเติมให้ตรงกับรูปภาพนะคะ Okay, today I hope you get a lot of knowledge from me. Today I will say thank you and for pay your attention. See you next time. สวัสดีค่ะ.